พูดอย่างเดียวกันพูดอย่างเดียวกับท่านธงทองพูดผมจะไม่ได้พูดซ้ำ แบบอาจารย์วรศักดิ์พูด แบบที่อาจารย์ธงทองพูดแล้วเท่านั้นเองนะครับแล้วผมยังเสริมมาตราหกให้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้เท่านั้นเองครับครับขอบคุณครับ
เอาเอาท่านพินิจสั้นๆนะฮะประเด็นที่พาดพิงนะครับ
ครับท่านประธานที่เคารพกับผมนายพินิจ จันทรสุรินทร์ครับผมถูกพาดพิงตั้งแต่ท่านรัฐมนตรีปัญจ นะอีกหลายท่านที่กล่าวถึงกับผมแต่ผมไม่ได้ใช้สิทธิ์แต่ว่าผมจะพูดถึงเนื้อเนื้อทั้งนั้นครับท่านประธานครับ ผมอยากจะกราบเรียนว่าขอขอบคุณท่านประธานสสรนะครับว่า เรื่องที่ว่ายังไม่เสร็จสิ้นนั่นนะ ท่านส่งมาไม่ได้ ส่งมาไม่ได้เลย ท่านดูตามมาตราสองร้อยที่สองหนึ่งหนึ่งปนรสะ เมื่อสภาร่างรัฐธรรมนูญได้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นแล้วให้นำเสนอต่อรัฐสภา แสดงว่าท่านเสร็จแล้วท่านจึงนำเสนอถ้าบอกยังจะกลับไปทำใหม่ทำอย่างนั้นมันไม่ได้ เอาวรรคสองครับท่านประธานครับ ให้รัฐสภาพิจารณาเพื่อให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ โดยจะแก้ไขเพิ่มเติมประการใดไม่ได้ ไม่ได้ แก้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง บอกว่าจุดไข่ปลาเนี่ย ความจริงทางโน้นเนี่ยอยากจะล่อให้ตกล่องเฉยๆว่าดูซิทางโน้นจะเอายังไง คุณเขียนเช็คมาให้ผม เปล่าๆลงชื่อมาในอุทัยพิมพ์ใจชน แบ่งไปเฉยๆผมก็ไปอวดแค่ห้าล้านว่าไง สบายไหม สบาย มันไม่ได้กฎรัฐธรรมนูญบังคับ ท่านต้องเสร็จ ที่บอกว่าไม่เสร็จสิ้นไม่เสร็จสิ้นนั่นน่ะอย่ามาพูด บอกว่าจะไม่เชื่อว่าสภาจะหาว่าหาว่าไม่ได้ เพราะเป็นลายลักษณ์อักษรเขาบอกให้ไปร่างให้เสร็จสิ้น ตามมาตราสองร้อยยี่สิบเอ็ดปนรสะ เขาบอกชัดเจนวรรคแรก วรรคสองบอกว่าแก้ไม่ได้นะเมื่อเอาเสนอสภาแล้วแก้ไม่ได้ แล้วจะทำยังไง เอาทำยังไงท่านจะไปเติมตอนไหน ท่านธงทองบอกว่ายังจะตามไปแก้ไขท่านไปขโมยทำเองได้แต่ว่ารัฐสภาไม่รับรอง ไม่รับรอง มันไม่ได้ครับคุณจะไปพูดยังไงก็ไม่ได้อย่าพูดเหมือนเด็กขายของ ที่นี่รัฐสภาต้องให้เกียรติต้องใช้รัฐธรรมนูญเป็นหลัก สำคัญผมจะพูดตอนนี้ครับอยากให้ประชาชนทั่วประเทศได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้รู้ว่าอย่าบิดเบี้ยวอย่าไปพูดอย่างนี้เราเป็นนักกฎหมายเราต้องทำตามกฎหมายจะร่างรัฐธรรมนูญปกครองประเทศต้องให้รู้จักรัฐธรรมนูญว่าเขาเขียนว่าอย่างไร นะครับขอขอบคุณท่านประธานผมพูดแค่นี้ครับ
ครับเชิญเชิญท่านสว
พูดพลาดพิงครับ
ท่านท่านประกิตครับเชิญเชิญท่านประกิตพัฒนกุลครับ ผมผมผมยังไม่อนุญาตครับเชิญคุณประกิตครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมประกิต พัฒนกุล สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ในประเด็นที่เพื่อนสมาชิก ได้หยิบเหตุผลขึ้นมา อภิปรายเมื่อสักครู่นั้น กระผมเห็นว่าเป็นปัญหากฎหมายอันสำคัญอย่างยิ่ง ที่สภานี้จะละเลยไปเสียไม่ได้ เพราะเหตุว่า ในประเด็นที่ร่างรัฐธรรมนูญที่สทลนำเสนอให้ รัฐสภาพิจารณานั้น ข้อเท็จจริงรับฟังได้ชัดเจนว่า ไม่มีบทบัญญัติในส่วนใด แม้ในคำปรารภ ว่าให้ รัฐธรรมนูญแห่งราชราชอาณาจักรไทย ฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ คือฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้เป็นอันยกเลิก และให้ใช้ร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับที่นำมาให้สภาแห่งนี้พิจารณา แทน ท่านประธานครับ ข้อเท็จจริงรับฟังได้ แน่ชัดอย่างนั้น ประเด็นมีปัญหาที่จะต้องพิจารณาในปัญหาข้อกฎหมายต่อไปก็คือว่า เมื่อสักครู่นี้ ท่านประธาน สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ประธานโทษขอเอ่ยนาม ท่านอุทัยพิมพ์ใจชน ท่านได้ลุกขึ้นมาแถลง ในสภาแห่งนี้ว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ยังจัดทำไม่เสร็จสิ้น ท่านประธานสามารถที่จะ เปิดแท็บบันทึก การชี้แจงของท่าน ประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญ ได้ในขณะนี้ ว่าท่านได้กล่าวเช่นนั้นจริงหรือไม่ กระผมถามเพื่อนสมาชิก ที่นั่งอยู่ ข้างๆ ทุกคนก็ยืนยันว่า ท่านประธานสภาร่าง รัฐธรรมนูญ ได้แถลงว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังจัดทำไม่เสร็จสิ้นจริง เพื่อความกระจ่าง เทปบันทึกคำชี้แจงของท่านอุทัยนั้น จะเป็นพยานหลักฐานยืนยัน ถ้าท่านอุทัย ได้พูดเช่นนั้นจริง ก็มีปัญหาข้อกฎหมายที่สภาแห่งนี้ จะต้องพิจารณาวินิจฉัยว่า วินิจฉัยว่ากรณีของท่านประธานที่ได้แถลงนั้น ปรับเข้ากับมาตรา สองร้อย สิบเอ็ด อัฏฐาละสะ ที่บัญญัติว่า สภาร่างรัฐธรรมนูญสิ้นสุดลง ในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บสอง สภาร่างรัฐธรรมนูญจัดทำร่างรัฐธรรมนูญ ไม่แล้วเสร็จภายในกำหนดระยะเวลาตามมาตรา สองร้อยสิบเอ็ด เตละสะวรรคหนึ่ง ท่านประธานครับ จนถึงวันนี้ท่าน ท่านอุทัยท่านได้แถลงในสภาแห่งนี้ ว่าทำยังไม่แล้วเสร็จณ ตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่ท่านได้ไปร่างรัฐธรรมนูญมาจนถึงวันนี้เวลาล่วงเลยมาเกินกว่าสองร้อยสี่สิบวันแล้ว นี่เป็นประเด็นปัญหาข้อกฎหมาย สภาแห่งนี้เป็นสภาที่ศักดิ์สิทธิ์ กับผมไม่ได้คิดจะไปตีรวน เล่นแง่เล่นงอนแต่ประการใด แต่สภาแห่งนี้เป็นสภาที่ออกกฎบัตรกฎหมาย ใช้บังคับ แก่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ถ้าเราไม่เคารพกติกา เราไม่เคารพรูปแบบของกฎหมาย ท่านประธานครับกับผมเกรงว่าความศักดิ์สิทธิ์ แห่งการพิจารณาออกกฎบัตรกฎหมายแห่งสภานี้ จะไม่ ไม่ศักดิ์สิทธิ์อย่างที่เป็นที่เคารพนับถือกันท่านประธานครับ กับผม กับผมก็อยากจะกราบเรียนว่า ประเด็นที่สองนั้น ถ้าท่านประธานอุทัยบอกว่า ไม่ได้แถลงอย่างนั้น ก็มีปัญหาต่อไปว่าแล้วที่ท่านทำหนังสือ ทำหนังสือถึงท่านประธานรัฐสภา ว่าสมาชิกสภาร่างได้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วนั่นแหละครับ มันเป็นยังไงครับ ที่แถลงเมื่อสักครู่กับที่ทำหนังสือถึงท่าน อะไรผิดอะไรถูกครับ สภานี้จะเข้าใจได้ยังไง และถ้า สิ่งที่ท่านประธานอุทัยแถลงต่อท่านประธานสภา ทำหนังสือกราบเรียนท่าน ว่าทำรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นแล้ว กรณีก็เข้าตามข้อบังคับของกฎหมาย ว่า สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ นับแต่วันที่เสนอร่างรัฐธรรมนูญต่อท่านประธาน สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจะแก้ไขข้อความใดๆไม่ได้อีกแล้วครับ เพิ่มเติมก็ไม่ได้ครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ชัดเจน เมื่อสักครู่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านก็ได้พูดในประเด็นนี้แล้วครับ ท่านได้พูดชัดเจนแล้วในประเด็นนี้ครับท่านประธานครับ ถัดไปครับผมขอกราบเรียนว่า ขอกราบเรียนว่าการที่ท่านสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้ลุกขึ้นมาชี้แจงอธิบาย ว่าทำไมถึงไม่ได้ใส่ข้อความเหล่านี้ไว้ ท่านบอกว่ามีจุดปลาปลาปลา เป็นลักษณะไข่ปลาซึ่งจะสามารถเติมทีหลังได้นั้น ก็ผมเห็นว่าการจัดทำรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั้น เป็นแบบของกฎหมายครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดแบบไว้ชัดเจน การใดที่กระทำผิดแบบของกฎหมายการนั้นเป็นโมฆะกรรม ใช้ไม่ได้ครับหลักกฎหมายทั่วไปก็เป็นอย่างนั้น และผมเชื่อว่า ท่านไม่สามารถจะเติมได้เพราะต้องห้ามตามกฎหมาย บรรดาข้อความใดๆที่ท่านแถลงเมื่อสักครู่ว่าท่านจะเติมลงไปคิดจะเติมลงไปนั่น ท่านไม่สามารถเติมลงไปได้ ท่านประธานครับ นอกจากนี้ ท่านสมาชิกได้กรุณาชี้แจงต่อสภานี้โดยหยิบยก คำปรารภ ต่างๆมาอธิบายชี้แจงต่อสภานั่นในเรื่องอดีตทั้งสิ้น ท่านประธานครับ รัฐธรรมนูญฉบับที่แล้ว ก็ได้ระบุไว้ในคำปรารภ ว่าให้รัฐธรรมนูญฉบับก่อนนั้น สิ้นผลไปและให้ ให้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แทน ทุกฉบับครับท่านก็แถลงรับเองว่ามีอย่างนี้แต่คำปรารภ ซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของรัฐธรรมนูญนั้น ที่สมาชิกสภาล่างเสนอมาหาได้มีข้อความว่าให้ยกเลิกรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยที่ใช้บังคับอยู่ไม่ท่านประธานครับ เป็นปัญหากฎหมายสำคัญที่สภานี้ต้องพิจารณาวินิจฉัยครับ
คุณประยุทธ์หรือเปล่าครับ
ท่าน ประธานที่เคารพ กระผมประยุทธ์สิริพานิชพรรคชาติไทยจากจังหวัดมหาสารคามในฐานะสมาชิกรัฐสภา ถ้าหากคิดว่าเป็นเรื่องดีก็น่าเสียดาย ผมนึกถึงคำโบราณว่าไว้ว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด ท่านประธานครับผมมีรัฐธรรมนูญทุกฉบับอยู่ในมือผม ผมอ่านแล้วอ่านอีก อ่านครั้งสุดท้าย ค่อนข้างจะดึก เพราะผมเกรงว่าจะเกิดปัญหานี้ขึ้นมา ผมตั้งโจทย์อยู่ในใจว่ากับผมจะยกตรงนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นข้อปรึกษาดีหรือไม่ ดูเหมือนผมจะทักท้วงอยู่หลายมาตรา ผมก็จะถูกประณามว่าผมเป็นคนถ่วงบ้านถ่วงเมือง ผมเองผมก็กังวล ผมไม่อยากจะให้คนมาวิจารณ์กับผมในทางที่เสียหาย แต่ผมไม่อยากจะให้หนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนมาวิจารณ์ผมในทางที่ผิด ผมไม่อยากจะให้ประชาชน คนฟังทั่วประเทศ คิดในทางที่ผิด ท่านประธานครับ แต่คนในเขตบ้านผมเขารู้ดีว่าอะไรคืออะไร ถ้าจะแก้ไขเพิ่มเติม ก็คงจะต้องอาศัยหมวดสิบเอ็ดของมาตราสองหนึ่งหนึ่ง แต่นี่คือการทำงานในหน้าที่ ตามหมวดสิบสอง มาตราที่เกี่ยวข้องที่ค่อนข้างจะสำคัญก็คือมาตราสองหนึ่งหนึ่งเตระสะ กับมาตราสองหนึ่งหนึ่ง ปัณรสะ มาตราสองหนึ่งหนึ่ง ปัณรสะ ดังที่ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติทั้งหลาย หลายท่าน ได้อภิปรายได้สะท้อนภาพให้ท่านประธานได้รับรู้ แต่ผมขออ่านซ้ำว่า เมื่อสภาร่างรัฐธรรมนูญได้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญเสร็จสิ้นแล้วให้นำเสนอต่อรัฐสภา วรรคสอง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์เข้าชี้แจงประกอบร่างรัฐธรรมนูญนี้ นั้นในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ ให้รัฐสภาพิจารณาเพื่อให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ โดยจะแก้ไขเพิ่มเติมประการใดมิได้ ชัดเจนครับท่านประธานครับ ผมกราบเรียนท่านประธานว่าเราจะต้องย้อนมาดูมาตราสองหนึ่งหนึ่งเตระสะ มาตราสองหนึ่งหนึ่งเตระสะวรรคแรก สภาร่างรัฐธรรมนูญจะต้องจัดทำรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายในกำหนด เวลาสองร้อยสี่สิบวันนับแต่วันที่มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญครบจำนวนตามมาตราสองหนึ่งหนึ่งทวิ บัดนี้จำนวนสองร้อยสี่สิบวันถูกใช้ไปหมดสิ้นแล้ว เมื่อโยงมาตราสองหนึ่งหนึ่งเตระสะกับสองหนึ่งหนึ่งปัณรสะ ไม่ว่าสมาชิกสภาร่าง รัฐธรรมนูญจะเห็นด้วยในคำปรารภที่จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมอย่างไร ไม่ว่าสมาชิกรัฐสภาจะมีความเห็นในการที่จะต้องเพิ่มเติมแก้ไขเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างไร กฎหมายก็คือกฎหมาย ตามที่ท่านสมาชิกสภาร่างได้อ่าน คำปรารภหลายฉบับ แต่ผมก็ไม่ใช่คนขี้เกียจอ่าน แต่ทุกฉบับจะมีใช้คำว่า ให้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้แทนฉบับไหนฉบับไหนเขาจะว่าไปในคำปรารภ เพราะคำปรารภคือส่วนหนึ่งของกฎหมายถ้าหากไม่ปรากฏชัดเจนในมาตราใดมาตราหนึ่ง เขาจะถือคำปรารภเป็นสำคัญ ประเด็นที่เรากำลังจะพิจารณาต่อไปนี้ท่านประธานจะต้องยกประเด็นว่า ถ้าหาก ร่างมีข้อบกพร่องอย่างนี้ ในมาตราสองหนึ่งหนึ่งปัณรสะเราจะให้รัฐสภาพิจารณาได้หรือไม่นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ก็ให้มันสะใจไปข้างว่า ในเมื่อ ร่างรัฐธรรมนูญนี้ ตกไปโดย คำวินิจฉัยของใครก็ตามที่มีอำนาจอยู่ในบ้านในเมืองนี้ รวมทั้ง การตีความของรัฐสภา ถ้าหากบอกว่าร่างรัฐธรรมนูญนี้ใช้ไม่ได้ตกไป ความสิ้นสุดของสมาชิกสภาร่างก็ต้อง สิ้นสุดไปด้วย มันเป็นปัญหาครับท่านประธานครับ เป็นปัญหาข้อกฎหมาย ซึ่งท่านประธานจะละเว้น ในการที่จะไปพิจารณามาตราอื่นเสียทั้งหมดคงไม่ได้ เพราะการพิจารณามาตราอื่นทำให้สภาเสียเวลารัฐสภาจะต้องใช้ดุลพินิจในมาตราอื่นๆแต่ก็คงจะกังวลว่า ในเมื่อพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วสมมุติว่าในกรณีที่มีความเห็นชอบให้ผ่าน ทั้งร่างไป ท่านประธานตอบผมได้ไหมครับว่า มีประเทศไหนในโลกที่มีรัฐธรรมนูญสองฉบับ ไม่มี มาตราหกดังที่ท่านประธานสภาร่างยกขึ้นมาใช้ไม่ได้ เขาพูดถึงกฎหมายอื่นเขาไม่พูดถึงรัฐธรรมนูญ เพราะมาตราหกผมขออ่าน มาตราหกดังที่ท่านประธานสสรได้ยกขึ้นมาอ้าง เขาเขียนว่า รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติใด ของกฎหมาย กฎ หรือข้อบังคับ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนี้บทบัญญัตินั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้ ในบัญญัติของ มาตราหกหมายถึงกฎหมายอื่นซึ่งขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญใช้ไม่ได้ แต่ประเด็นปัญหาที่กระผมได้กราบเรียน ท่านประธานเพื่อให้สมาชิกรัฐสภาผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้งสสรหาทางออก ว่าในกรณีถ้าหากผ่าน ให้ความเห็นชอบตามมาตราสองหนึ่งหนึ่งปณสารนี้ไป แล้วประเทศไทยก็คงจะเป็นประเทศแรกของโลกที่มีรัฐธรรมนูญสองฉบับครับท่านประธาน